ปลาจุกคักแล้ว แน่นคักเลย
เลือดแปลงครับผม
มือกูมือกูถ่ายเอาอะไรไหม
มาพี่น้อง
ทำเฮ็ดกิน
มื้อนี้เป็ดมื้อนี้ครับ มื้อนี้
ลุก
ลุบมื้อนี้ครับ
ลุกลุกลุก
เลี้ยงเป็ดมื้อนี้
เอาต่อไปใจดีเนี่ย
นี่คือลุงเพิ่นเด้อสบายดีลุงเพิ่น
แก่ไง
เอออันนี้เฒ่าแก่ใหญ่เด้อผู้จ้างงานเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ เออถ้าบ่ มีเพิ่นก็บ่ได้งาน อันนี้เนาะ <laughs>
เออนี่นะ
กินข้าวลุงคิดกินเด้อพี่น้องน้องกว่าว่าเป็นตาแซ่บ
อ๋อทุกคักเลย
คักจะบอกคัก
อ่าเป็นเพียงคักเลยนะเนี่ย
มาพักกันมารถ
เฮ้ยเฮ้ย
ผักหลายอยู่
ลุงตักลุงนี่ฮะ
ตักกันแม่ยืนเบิ่งบ่ได้เลย
ตักตักนี่
ช่วยกันได้
เอานั่นแหละตัก
ใส่ระบบค่าเลยตัวใส่ระบบ
เอ้ยเอาใส่แล้วรถ
ฮะ
ค่านะเอามา
เอาเลยใช้นี่นู่น
ใช่แล้วใช่แล้ว
เรื่องนั่น
นี่ตักนี่รถเออ
บ่วงใช้บ่วงตกกันดูบ่วง
บ่วงเนี่ยพี่จะมีนะ
หลายอยู่บ่วงถือว่าสามพัน
เวียโอ้นี่เลย
ใส่ขาเป็นเป็ดมีขาเนาะ
โอ้ย
เออหลวดก็ได้
เป็ดค่า
ออกก่อน
ค่านั่น
เออตัวใดบ่ได้ใช้เอาออกเลยเอาน่ะเอาออกเลยนี่ก็เลย
ออกจัดออกตัวนี้
เอากันทาง
ตัวเราจะกินแล้วเอามา
เอาไปพูดไปพูด นี่นี่เอานี่ไป
ออกนี่
เนาะ
เอาออก เอาขึ้นมา เอา
ดีเจ เออดูตานะ
นี่แหละครับ นั่นมันถือถือไปได้ครับเว้ย เงินว่างเลยแต่มันแค่กินอะไรถือไว้
ได้ไหม
ไปเอามา
อะไรไม่รับอ่ะ
ฮะ
สิ
เอาเลยอันนี้ผักสลัดเอา
เอาตากลัวไว้นะ
เอาผัก เอาเอาไปให้พุ่น เอาแมวไปแล้วบ่
เราตั้งไว้ก็ได้
เอามา
บ่วงบ่วง น้ำบ่วงในถุงนะ ถุงยางนะ
โอ้ยบ่วงเจ็ดพันพอแล้วนะเจ็ดคน
มา เออตั้งไว้ตั้งไว้
อ้าว
ตัดคลิปก่อนตัดคลิปก่อน
เบาะตัวทิพย์เว้ยเนาะ ฝรั่งฝรั่งไม่ใช่ ไม่ฝรั่งเราไม่ได้ลาว
อืม
เอาลงเนาะ <laughs> ลาวไอ้ต้อยอยู่
อ๋ออืม
เอาท่ามือ แซ่บเลยเนาะ
ครับ
เอาว่าจักแล้วบ่ มันเป็นคัก
เจ้าเฮ็ด อืม
อืมงาม
เลือดแปลงมันเป็นอะไรบ่ได้ อืมเข้าสูตร
กินอาหารหลายแสนนะจ๊ะจัน
อืม
อยู่ภาคใต้หลายปีเหมือนกัน เออตลกนักเป็น
เหลือ ห้าของเดือนมั้ย
โอ้โหมันเขาเรียกเออ
โตก็ขึ้นมาก้อนนะจังขึ้นมาก้อน
เฮา
หืม
เฮา
หืม
เจ้าไปยืนจะล้มเนาะ
เอาเมียคนไทยบักซาของป้ามัน คน
เรื่องไทย
ไทย ติดบาของช่างชงเชื่อให้บ่ท้อเย็นนี่
ว่าเขามัน
ป้าเขา
นี่
มันก็ได้ลูกนึงมันก็ดี
รอเลือกได้เนาะ อยู่ห้องรอเลยเนาะอืม
เด็กนคร นครเด็กนคร นคร นครปฐม
สีมือฝีไม้ลูกเรื่องไหนครับ
นครศรีป่ะ
มานี่ มันไปอยู่ใช้มันเซี่ยว
โอ้โห
เซี่ยวเดี๋ยว
เสียตานะบ่
อยู่ครับ
จักจังวะ นี่ว่าไปไทยก็บ่จัก
บวกอีกแล้ววันนึง บวงบวง
บ่ได้เงินหมอนี่
บวงบวง
ไปมันดิ้น
บวงเอานี่แล้วบ่
ดิ้นเกมดิ้น
ของบัว
บ่ลิ้นลิ้นผู้อื่นยังว่าเอ้ยยังลิ้นลาป้องยอมอยู่
เหมือนเขาห่วงนะ
ไหนปะ
กันอยู่ยังไม่แล้วบ่ได้
ไฟ
มานี่
ไฟเก่งไฟเหรอ
เบิดครบจุด
ครบมั้ย
เงินนั่นว่าแต่ชื่อยาจูบมาเอาน้ำเมีย
อืม
บ่ท่านนั้น
ยอมนะ
บ่ท่านแต่หัวว่าตำรวจจับเลยมาเอากันเมีย
อืม
ไปไปไปให้
ว่านั่นเฮ็ด
ก็ว่านั่นเฮ็ดเอาเอง
หลอกตัวเองว่า
ไปนอนเดียวเฮ็ดได้มันก็บ่อยากบ่อยากได้แต่กินได้ลงตัวเมียนะ
ลุบนี่
ไปอยู่ใช่ไหม
เก่ง
หมู่บัดใครแน่หมู่
เก่งในความว่า
ไป
โอ้ย
สุดยอด
นอน
เข้าได้หมดไผกัน
อืม
เข้าเบิดว่าจะไว้อายว่าจะไว้อาย
คนบ่เคยเห็นหน้าเดียวก็เว้ากันเรื่องเดียวนี่
อืม อืม
อืม
จ้าขอจ้าไปดูจ้า
เรื่องมาครบเดียวเมื่อเดียวนึงเอ้ามาฟังเจ้า
อืม
มาฟังเรื่องเรา น้ำมันร่มเลยเนาะ
เยาวราชจักไว้เลย
อืม
หมู่ใจได้ โตไปแล้ว
บัดนี้คันตำรวจก็เขาเมื่อจับแล้วจะเป็นจะเป็นเส้นให้เขาเป็นสาย
เขาจะมาจับให้มาจับแล้วทำ
<laughs> ทำไม
เอาไปจับน้องชายนะผู้เดี๋ยวบังหน้านั่นจะแล้วมันเนาะ
ไม่ไม่ไปนะ
เราจับแล้วโอ้จับเราจับแล้วโอ้ย
เราตี
ตัวก็ฮู้ด้วยไทยก็ฮู้มันด้วย เนาะ
อืม
เอาอยู่
เขาคนเดี๋ยวเราเขาไปเบิ้ล
จักอยู่ใจ
ไปไทยบ่
อยู่เฮือนก็อยู่บ่ได้ก็เขาก็นั่นอยู่ เดี๋ยวเรารักจะดีหลาย
บ้านมันยังบ่ขับบ่ให้ยุ่ง
อืม
ไปเห็นนายรองว่า เราเราทำเราจิ้มแล้ว พ่อแม่มันตายเลย
บ้านเราอยู่ไส
ลองสักครั้ง
อืม
น้องสะพังมาครับ
ตัวหันตัวนี้ลักทั่วเบิด
เป็นหยอดหยอดนะ
อืม เรื่องรักมันก็น่า
รักไอ้
ไปคอนเทนต์
โดวิด เราเล่นในคณะนี่เขารับท่านหลายเนาะ ไปแต่ไหนเล่นรถก็ตัดโอ้ยเนาะร้อนนั่น เราคือ ไปเข้าบ้านนั่นให้ยืนผู้ยืนความเว้าเราความมันนั่นเอาเบียมาว่าเสดก็เสดเลยของป้าของจ้านี่ก็ดี
สิเด้ผมว่ามัน
เชื่อแล้ว
เสือตาเสือตา
คุกแข่งขัน หกคนในตูนน้ำเรามันบ่ทวนคดีเนาะเข้าแต่อายุสองปีแล้ว แต่ตูนนี้คดีนั่นรอดเบิด ทหารฝ่ายโตนก็ตายแล้วเขายิงได้ขึ้นบืนแข่งขันนะปืนคุกเนาะ เขาแบนเป้านี่เด้เขาปล่อยไว้มันเป็นคุกใหญ่เนาะ
อืม หมู
มันผิดใช่มัน
เป็นมัน
มันผิด
อืม
ว่าไปชุบเล็กไปนี้จากดงนี้ เติมมันย้อนน้ำมาลักโค้มตัวเองมันนะ ลักโค้มกับเขา
ปล่อยเอาเงี้ยเอาแม่บางคนฆ่าเรียบร้อยเลยมาเขาเรื่องอีพ่อแล้วมันไม่ไปติ้ง
เออ
เออเนี่ยรับรับมันจะเป็นคนเราคอยเว้ย
แล้วบ่เฮ็ดเนาะ
อืม
ว่านี่แบบมาลักเป็ดอีกอุบาทนะ
ใส่นาเจ้าบ่ลุง
อืม
ผมเป็นกับเขาไปกินอีก
อืม
ไปรู้แล้วมัน
มันไปขาย
ได้คน
นั่นแหละจะว่า
มานี่
หักษาเว้าจะ ดีอยู่บ่เท่าคันมันมันฆ่ามันแบบมันคิดแยกแบบมันแยกบ่ได้นะก็เราไปให้ไปยังคือบางคนน่ะเดียว
มันก็ไม่ให้ตัว
อืม
มันละเกียเลย
ไอ้เฮ้ยจะมัน แบบนี้ หลักไปเด้อ มาไอ้ตัวทองนี่ไปชู้พี่เพื่อนผมเห็นสิ น้องผู้บอกไงมันแบบนี้แบบไปงานมองมันมาลักไก่บ้าง
อืม
อืมไก่ผู้บ้าไงมั้ง โอ้มันเห็ดใจกูนุกบักตานี่คือปีนู้น
เลี้ยงไก่เราเลี้ยง
มันมันยังกี่พ่อบ้านนั่นไปลักของผู้เป็นทอดบ้าน
ไก่เราเลี้ยงแล้วนะ
บ่ละไก่เขาอยู่ยอด
รักของภาษาใครยกเว้นโทษเนาะ
อืม มาไปเจอรถเขาแล้วโย
การภาษา
อืม
เอา ท่านบดอยู่มาทีนึง มานี่มาหันบัดไก่เมฆใส่บัดมันไก่ผาเนาะ
อืม
ไก่
จับนี่บ่ทันไง
มานี่เฮ็ดได้จิบ
นอกสิดักเรา
เฮ็ดได้เฮ็ดข้อคนได้เนาะ
อืม
หน้าเงา
คันดักเราจับได้ เนี่ย
เองว่าไปแล้วมื้อนี้พวกเราเอาไปใกล้จุดแม่ครับแม่พักบ้าน มาก็เจ้าก็โคมก็หาขายอยู่พี่ได้โอ้เพิ่นนั่นเฮ็ดหยังก็บ่ได้
ยอมแต่เราไป ไปบ่ใต้คุ้มตี ย่างบ่ดังไหม
บาดนี้มาลัก โทรทัศน์โทรต้องลักเพียงเขาอีกแล้วบาดนี้
<laughs> หลักโทรทัศน์
ลักยังลักยังสุของผู้อื่นมันเขาจะเอาบาด
อืม
ของเพื่อนๆแค่นี้เนาะ
เออแต่เฮือนใครละเฮือน มันจะไรเฮ็ดตุยกัน กันสิฟ้องจับบ่ง่ายเสียเงินเสียคำยามัน มันยังสิพ่อมันบ่ยาลักมันสิ นี่ อืม
เจอนักกันลักลักแบบใหม่ เพื่อน้องแต่อึ้งนะ โจรถ้าแบบมีเงินเนาะ
อืม มันตันก็แม่
หากไป หากสลาเท่าไรละมาของเบิดเด้
อือฮึ
ป้ายังว่าทุบทิ่มสาวสิทัน รถรถไปได้ไปได้ก็ได้สาวสินั่นได้ลื้อเบิด ไปแต่ห้างมันหากรถรถคักไหมไอ้ใบ
เห็นไหม มันเสียบ่มัน
อ้าวเขาจับนี่เนาะแต่อืออือ
จับเขาคุกจนว่าเขาออกเขาปล่อย
เพิ่นมาเสียดอกเนาะจับระยะ
หืม
เพิ่นจับระยะมาเสียดอกเนาะ
จับแล้ว เขาย่องเขาก็กัด เขาบ่ได้บ่ได้เขาก็จับเขาคุก
บ่ได้อยู่นำกันบ่กับเมียเพิ่นเด้นี่ เลิกกันแล้วบ่
เราไม่
จะไม่เอาไม่นะ
บ่
มันลักของเฮือนก็สิคนในช่วงบ้าน
เออเห็นกันหลายปีแล้ว
ไม่น่าช่วงไว้เอาให้เอาไปไว้เนี่ย เออจะบอกจะว่า
ให้เจ้ามาถามเจ้ามื้อน่ะเดี๋ยวว่ายังอยู่นำกันอยู่ดอก
อืม
บ่เห็นกันหลายปีแล้ว
เพราะว่ามัน เรามากินนี่เราคิดว่าเมียบอกเอามาวันนี้มาก็ได้ยินหมู่ว่าว่าเอาเนี่ยมั่นใจแล้วเราก็ไปอยู่รถนะบ้าง ตะกี้ยังคิดว่าว่าภายได้มีหวังที่ได้คืนนะนะ แม่ใครบอกเอาเงินนี่เป็น ยังมีความหวังอันนี้แบบ
พื้นแบบบ่ยากรัก อืม ท่านบ่ยาก
เขามั่นใจว่าเขาเอาเลยแล้วก็ตะเก้าเขาว่า ภายอยากว่าเนี่ยก็มั่นใจยังไม่เอานะ เราก็ร่อนอยู่แถวนี้นะ นี่เอาเจ้าสิ